เป็นครูผู้หญิงผมทักไปจีบแน่
เออเอาเอาเอาที่ชอบที่ชอบนั่นแหละ
เขามีผัวแล้ว
เอาเหรอ
ก็กลายเป็นนกไปซะไอ้หน้าจุด
อ๋อไม่สนเราจะเอาเมีย เราจะเอาพี่เขาเราไม่ได้เอาหัวเขาไม่เกี่ยว
น่าเกลียด
เอาพูดเรื่องเรียนพูดเรื่องเรียนพอละ
ติดไหม
<laughs> เอาวันนี้นะครับคุยถึงเรื่องของ กฎของเคอร์ชอฟนะครับกฎของเคอร์ชอฟจะมีอยู่สองกฎนะครับพูดถึงเรื่องของกระแสนะครับแล้วก็เรื่องของแรงดัน นะครับแต่ส่วนวันนี้อาจารย์จะพูดถึงเรื่องของ กระแสก่อนนะครับ มีอยู่สองกฎครับกฎของเคอร์ชอฟก็คือหนึ่งกฎของ KCL นะครับเคอร์ชอฟ Current Law นะครับแล้วก็สองก็คือ KVL นะครับก็คือกฎของเรื่องของแรงดันนะครับ เป็นยังไงนะครับเรื่องนี้เป็นยังไง ไม่รู้นะครับอาจารย์จะสอนเรื่องนี้ก่อนนะครับพูดถึงเรื่องของกฎของกระแสก่อนนะครับ KCL นะครับ
ใครมีหนังสือก็เปิดไปหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ไปดูได้ มันก็ใกล้ๆเคียงกับของคุณครู
ใช่ไหม มีจริงหรือเปล่า
แล้วคนไม่มีหรอ
ก็พอใกล้เคียงครับ มันมันเป็นบทที่สิบสองกระแส ไฟฟ้าของ K K อันที่ครูพูดอะครับผม
โอเคที่อาจารย์พูดนะ <laughs> เคอะไรดีเนาะ โอเคนะครับดูตัวอย่างเลยจะได้ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะครับอาจารย์จะมีแค่สามเฟรมนะมี อ่า มี ทฤษฎีสอง สองหน้านะครับแล้วก็จะมี ในทฤษฎีสองหน้าก็จะมีตัวอย่างนะก็พูดพูดง่ายๆมีทฤษฎีหน้าหนึ่งตัวอย่างหน้าหนึ่งแล้วก็แบบฝึกหัดหน้าหนึ่งนะครับ
บทนี้ยากไหมครับ
ไม่ยากครับอันนี้เอาแค่หลักการยังไม่คำนวณนะ เอาตั้งใจฟังเลยนะครับ ในส่วนนี้อาจารย์จะพูดถึง เค วี แอล นะครับ เค วี แอล เอ้ยไม่ใช่ เค วี แอล พูดผิดอีกละ KCL นะครับก็คือคือชอป Current Law นะครับก็คือกฎของเรื่องของกระแสของเคอร์ชอฟเคอร์ชอฟบอกว่าถ้าเรามีสายไฟนะครับแล้วก็มามีจุดต่ออยู่จุดหนึ่งเนี่ย มันจะมีกระแสนะครับ ไม่ไหลเข้านะครับ ไหลเข้าก็คือไหลเข้าจุดถ้าไหลออกก็คือไหลออกจากจุดเนี่ยมันมีอยู่สองลักษณะนะครับโดยเขากำหนดว่า ถ้าไหลเข้าเนี่ย ไหลเข้าเท่าไหร่ก็ตามสมมติอันนี้หนึ่งแอมป์ ไอ สองก็สักสองแอมป์ ไอ สามก็สามแอมป์สมมตินะ ไอ สี่ก็สี่แอมป์ สมมติให้มันมีทิศไหลเข้าทั้งหมดเลยเนี่ย คือไหลเข้าไปรวมจุดนะครับในสายไฟเนี่ยมีจุดต่อมีตัว connector ตัวนี้ หนึ่งแอมป์สองแอมป์สามแอมป์สี่แอมป์รวมแล้วไหลเข้าเท่าไหร่ครับเนี่ย รวมกระแสไหลเข้าเท่าไหร่ครับ
สิบแอมป์ สิบแอมป์ไหมคะ
สิบครับ
อ่า
ห้าแอมป์ครับ
หนึ่งบวกสองใช่ไหมบวกสามบวกด้วยสี่เท่ากับเท่าไหร่
สิบ
สิบครับ
อ่าเท่ากับสิบแอมป์นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มีกระแสไหลเข้ามาตรงจุดนี้นะครับมายังจุดนี้เนี่ยเท่ากับสิบแอมป์ เพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้ว่า ไอ ห้า มันไหลออกนะครับมันไหลออกแค่เส้นเดียวนี่ เพราะฉะนั้น ไอ ห้า จะมีค่าเท่าไหร่ครับตรงนี้
สองจุดห้าไหมครับ
ห้า
สองจุดห้าปะ
สิบ สิบไปเลย
อ่า สิบแอมป์ครับ เพราะอันอื่นมันไหลเข้าหมดใช่ไหมไหลเข้าเท่าไหร่ก็ไหลออกเท่านั้นนี่คือทฤษฎีของ KCL นะครับก็คือ KCL หรือคือชอป voltage law นี่เขาบอกว่า ซิกมา I นะครับหรือผลรวมของกระแสมีค่าเท่ากับศูนย์ นะครับ ไหลเข้า เท่ากับไหลออกพูดง่ายๆนะครับ ไหลเข้าเท่ากับไหลออก
เข้าเท่าไหร่ออกเท่านั้น
อ่าเพราะฉะนั้นเข้าเป็นบวกออกเป็นลบเข้ามาสิบใช่ไหมบวกสิบแอมป์ก็ต้องออกไปเท่าไหร่
สิบแอมป์
สิบแอมป์นั่นเอง
แอมป์ครับ
เพราะนั้นถ้าเอาไหลเข้ามาบวกไหลออกนะครับก็จะกลายเป็น
ยี่สิบ
อ่าก็จะกลายเป็น เอาใหม่นะนี่เดี๋ยวอาจารย์เขียนใหม่นะนี่ ถ้าตามโจทย์นะซิกมา i เท่ากับศูนย์นะครับอาจารย์เขียนเป็นสมการก่อนเลยนะ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง สมมุตินะตอนนี้มันไหลเข้าทั้งหมดเลย บวก ไอ สาม บวก ไอ สี่ ลบ ไอ ห้า นะครับทั้งหมดรวมกันแล้วมีค่าเป็น ศูนย์นะครับถ้า ไอ หนึ่ง เราบอกว่า ไอ หนึ่ง หนึ่งแอมป์นะครับ ไอ สอง ก็สองแอมป์นะครับ ไอ สาม นี่ก็สามแอมป์ ไอ สี่ นี่ก็สี่แอมป์อาจารย์ก็เลยถามว่า ไอ ห้า มันเท่าไหร่นะครับ ไอ หนึ่ง เข้าเป็นบวกก็หนึ่ง ไอ สอง เข้าเป็นบวกก็สอง ไอ สาม เข้าเป็นบวกก็สาม ไอ สี่ ไหลเข้าเป็นบวกก็สี่ ลบด้วย ไอ ห้า เพราะ ไอ ห้า ไหลออกนะครับ ไอ ห้า ไหลออกเราไม่รู้นะ
ก็เอาก็เอา i หนึ่ง i สอง i สามมาบวกกันแล้ว เดี๋ยวถ้าเท่ากับเท่าไหร่ก็นั่นแหละคือคำตอบของ i ห้าแล้วเอา ที่บวกแล้วเอาไปลบกับ i ห้า
ใช่ครับประมาณนั้นแหละแต่ถ้าเราดูตามตามนี้ใช่ไหมที่เราบวกกันเนี่ยทั้งพจน์นี้ก็คือหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่มันเป็น
ครับ
สิบ
สิบ
ลบ ไอ ห้า อันนี้ทำตามสมการเลยนะ
i สอง ครับ
เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นนะครับ ไอ ห้า ถ้าเราบอกว่าลบ ไอ ห้า ทำตามนี้นะก็เท่ากับลบสิบใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม ก็ส่งผลว่าก็คือ
ครับ
ไอ ห้า ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ
เท่ากับ
สิบ
สิบ
แอมป์แต่มันมีทิศเป็นไง
คิดออก
อ่าทิศพุ่งออกนะครับไหลออกนะครับ
ครับ
แค่นั้นเองวันนี้อาจารย์เอาแค่หลักการแค่นี้นะครับ
ครับผม
วันนี้เอาแค่หลักการแค่นี้ซึ่ง จบแล้วนะนี่
แล้วเหรอครับเดี๋ยวผมแคปภาพก่อนครูครูก็แคปภาพหน่อยครับหาแบบหา หาบางคนเขาแบบเขาเขาจะที่ที่ครูสอนไม่ได้
อ๋อ
ไม่ไม่รู้ว่าเขาจะอ่านออกหรือไม่
ใช่ไหม
ครับ
อาจารย์อาจารย์พยายามจะแคปอยู่นะแต่ว่าอาจารย์ยังงงอยู่นี่ <laughs> จะแคป
ส่งส่งส่งมีภาพส่งมีภาพ ลบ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 โอเค ไม่มีใครเห็น
เดี๋ยวลองดูลองแคปก่อนแคปก่อน ใครแคปได้แคปนะ
ของผมมันเป็นของผมมันเป็นจอเล็กนะครับครูครับเอ่อครูครูแคปนะครับ
อ๋อ
ครูแคปนะครับมันมันเขาเป็นจอใหญ่ครับของผมมันเป็นจอเล็ก
อ่า โอเคอาจารย์แคปไปแล้วได้ไหมเนี่ย
ไม่แบงค์เห็นภาพปูที่นอนแบงค์เงียบๆไว้แบงค์เห็นอะไรเงียบไว้เพื่อน
เฮ้ย
อ่าแบงค์ไม่อยู่
อ้าวโอเค
แบงค์ซื้อให้หน่อย
ประมาณนี้ อ้าวเห็นแล้วนะอาจารย์ capture หน้าจอไปให้แล้ว
ครับผม
อ่า
ครับ
อ้าวเพราะนั้นต่อนะครับต่อชีต
ต่อต่อครับ
สไลด์ที่สามนะครับก็คือตัวอย่าง อ่าตัวอย่างตะกี้เป็นทฤษฎีนะครับพูดทฤษฎีคร่าวๆแล้วมีตัวอย่างพร้อมอันนี้เป็นตัวอย่างตามตัวอย่างจริงๆ
ที่มาอะไรวะเนี่ยเข้าสองเอ้ยเข้าสามออกสอง
อ่าลองดูลองดูลองดู
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังตอนนี้ผมกำลังเปิด
อ้าว ไอหนึ่งเท่าไหร่นี่โจทย์เขาบอกสองแอมป์
ไอหนึ่งไอหนึ่งสองแอม
อ่าไอสองเท่าไหร่
ไอสองไหนล่ะครับไอไอของไอสองสามแอมครับ
สอง
อ่าไอสามอ่ะ
ไอสาม สามแอมเหมือนกันครับ
อ่าสามแอมป์อ่าไอสี่
ไอสี่หกแอมครับผม
อ่าหกแอมป์เขาถามหาอะไรเนี่ย
ทำหาไอห้าอีกแล้วครับ
อ่าถามมาห้าอีกแล้วนะครับ
อ๋อโอเคผมรู้แล้ว
อ้าวเหมือนเดิมเหมือนเดิมวิธีทำเหมือนเดิมวิธีทำ
เหมือนเดิมโอ้ยผมเอ้ยผมรู้คำตอบแล้วผมรู้คำตอบแล้วเหลือวันนึงคำนวณนิดเดียวจบแล้ว
อ่า เออเออจูจูไว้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  <laughs> จาก K
ครับครับครับ
จาก K C L นะครับคือชอบคือเล่นรอบอกว่าซิกมา I เท่ากับศูนย์เราไล่ไปนะครับ I หนึ่ง ไหลเข้าใช่ไหมไหลเข้าเป็นบวกใช่ไหม
สอง ครับ
บวก
ครับ
I สองล่ะ
บวกสอง ของไอสองเอ่อลบครับ
I สองออกเป็นลบ
มันไหลออก มันไหลออกเป็นลบ
อ่า I สามล่ะ I สาม I สาม
เข้าครับเป็นบวก
อ่าบวก I สาม I สี่ล่ะ I สี่ล่ะ
ไอสี่เข้าเหมือนกันครับ
อ่าเป็น ลบหรือบวก
เอ่อของไอสี่บวกครับ
อ่า I สี่เป็นบวก I ห้าล่ะ
ไอห้าลบ
I ห้าลบอ่า
ลบครับ เออผมได้คำตอบแล้ว
ทั้งหมดมีค่า อ่า
ผมได้คำตอบแล้ว
จุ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 นะครับแทนค่าก่อน I หนึ่งก็คือสองแอมป์
สองครับ
I สองเท่าไหร่
ลบสามแอม
อ่า I สามอ่ะ
เอ่อสามแอมป์เหมือนกันครับบวกสามแอมป์
อ่าบวกสามแอมป์ถูกต้อง ไอ สี่อ่ะ
บวกหกแอมป์
บวกหกแอมป์ ไอ ห้าล่ะ ไม่รู้
ยังไม่รู้ครับ
กำลังจะรู้ใช่ไหมครับทั้งหมดทั้งมวลเท่ากับ
ครับ
ศูนย์ใช่ไหม
ถ้าบวกกันทั้งหมด เอา
อันนี้
ถ้าเนี้ย
เอาอันไหนตัดได้ตัดก่อน
เอาสองลบสามเหลือหนึ่ง
อันนี้ตัดได้ไหม
ไม่ต้อง ตัดได้ครับ
อ่าตัดได้อันนี้เหลือเท่าไหร่ทางนี้ สองบวกหกใช่ไหม
ครับ
เป็นเท่าไหร่ครับ
อ่าผมผิด
สองบวกหกเป็นแปด
เจ็ดแปดแปดครับแปด เอ๊ะคำนวณผิดเหรอ
ลบ ไอห้า
แย่แล้ว
เท่ากับศูนย์ ส่งผลให้ ไอ ห้า เท่ากับเท่าไหร่ครับเนี่ย
เท่ากับแปดครับ
อ่าเท่ากับแปดแอมป์ครับมี
ลบแปด
แปดแอมป์นะครับ
ลบแปดแอม เอ๊ะผมผิด
อ่าเห็นไหมบอกจู้จู้ไว้จู้จู้ไว้
ผมคำนวณ
แปดแอมป์เนี่ย
ผมคำนวณไปผมคำนวณได้สิของของของได้สิเพราะว่าเพราะว่าผมคิดว่ามันตัดกันไม่ได้ผมผมก็แบบเอารวมหมดแล้วแบบก็เอามาลบกันโอ้ผมผิดไม่เป็นไร
อ่า อ่าไม่เป็นไรผิดเป็นครูผิดมากๆก็จะเป็นผอ
ผิดผิดน้อยๆเป็นนักเรียน
เออนั่นแหละเพราะฉะนั้น ไอ ห้า นะครับมีขนาดแปดแอมป์แล้วก็มีทิศเป็นยังไง
อ๋อครับ
อ่าพุ่งออกจากจุดนะครับจบแล้วนี่อ่า capture capture capture
มันก็งงนิดนึงอ่ะ <laughs> คิดว่ามันตัดกันไม่ได้
มันมันไม่งง
มันตัดกันได้ถ้าเลขเดียวกันตัดกันได้ใช่ไหมครับ
เอ้าถ้ามันเป็นตัวเลข
ก็ใช่ไงมันมันเข้าแล้วมันก็ต้องออกไง
เอาเหรอขอโทษทีครับผมไม่รู้ ก็คุณไม่จำเป็น
<laughs> ไม่เป็นไรไม่รู้ไม่ผิดเอ้าจบแล้วนะนี่วันนี้อาจารย์
เลยก็ได้ไปสี่บวกกันมันก็ได้
จบแล้วนะ อ่าโอเคแล้วนะนี่เพราะฉะนั้น
easy
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งว่า
ง่าย
easy
ง่ายมากง่ายมาก
สิ่งที่สิ่งสิ่งที่ครูสอนมันอาจจะไม่ตรงกับโจทย์ก็ได้
เออ คำตอบของผมอาจจะไม่ตรงกับโจทย์ที่อาจารย์ออกหรืออาจารย์อาจจะออกโจทย์ไม่ตรงกับคำตอบของผมอ่า
ครับใจเย็นๆครับ
<laughs> อ้าวเพราะฉะนั้นสุดท้ายท้ายสุดนะครับเป็น แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดของเราวันนี้นะครับ แบบฝึกหัดของเราวันนี้ข้อเดียว
แอล จี
เฮ้ยใครนี่
โอ จี
ใครนี่
อะไรครับ เฮ้ยเฮ้ยแบงค์
ใครนี่
นายคุยกับใคร
เธอ เอากะคนคุยของนางนั่นแหละเธอ
อ๋อ
อ้าวนี่คือ
ของของนางเฮ้ยเดี๋ยวสงสัยเขาต้องยืมยืมยืมมูแหละยืมโอ้นี่อะไรวะเนี่ย
อ่านี่แบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกหัด ส่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เว้ยหนูเฮ็ดบ่เป็นไหมคะอาจารย์
อ่าค่อยๆทำไปแบบฝึกหัด
โอ้โหย
โอ้
ว่าละว่าละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้กำลังคิดอยู่
อ่า
ก็ทำไมมันเป็นเลขเอครับผม
อะไรนะ
ทำอ๋อแอมมันเป็นแอมเหรอครับมันเป็นแอม
เอ เอ
แอมครับแอมครับแอมคือแอมก็คือหน่วยของกระแส
มัน
ไฟฟ้า
มันมันหายห้าวหาหนึ่งกับสองเอ้ยอันไอหนึ่งกับไอสอง
อ่า มันมันแมนไผมันแมนไผมันแมนอาจารย์วะมันเหหาเนี่ย
ตีแค่โจทย์ออก ไม่รู้ครับเออผมหมายถึงโจทย์ครับหมายถึงโจทย์
บ่บ่แม่นค่ะ
เออนึกว่ามันคืออาจารย์อาจารย์มันให้หา
ครับ
ไอหนึ่งกับไอสอง
อาจารย์คะมันเป็นหัวไม่ใช่เหรอคะ
ครับ ไม่รู้มันช่างหัวมัน
จะเป็น
มันอยู่ใสเนี่ยมันอยู่ใสมันก็อยู่
โอ้ แย่เนาะ
อยู่พุ่นแล้วอยู่เถียงมันพุ่นแล้วอ้าว
ไม่เดี๋ยวนะมัน มันมีโจทย์ยังเหมือนคู่อยู่หน้านี่นี่อ้าวนี่หายไปไหนวะ
อ้าวเพราะฉะนั้นอันนี้คือโจทย์วันนี้นะครับ capture ส่งให้เลย
แย่จังเลยคุณครูใจร้าย
<laughs> ข้อเดียวครับข้อเดียวโอ้ยใจร้ายอะไรถ้าใจร้ายอาจารย์ให้โจทย์ไปเยอะกว่านี้อีกเพราะฉะนั้น
ครับใจเย็นครับผมใจเย็นๆครับ
อ่าเพราะฉะนั้น
ใจเย็นแต่ขอเดียวก็ยังเห็นว่าใดอยู่เธอ
เอาลองเบิงลองเบิงอย่าอย่าฝ่าตีโพยตีพายมันอาจจะง่ายกว่าเอาคิดก็ได้
ทุกอย่างคือความจริงค่ะ
มันไม่คืออันตะกี้เลยครับ
<laughs> เออเหมือนเหมือน
ผมสิเอาต่อไปบ่ครับ
มันมันมีทิศพุ่งเข้ากับมีทิศพุ่งออกอยู่นะครับ โอเคนะ
มันถึงจะมันสวนทางกันแต่ถ้ามันไปทางเดียวกันแบบแบบสมมุติแบบสมสมมุติเก้าสมมุติเก้า A เก้า M อ่ะมันมันพุ่งเข้าอ่ะอันนี้จะง่ายระดับหนึ่งอยู่แต่อันนี้มันพุ่งออกไอ้ยเดี๋ยวพุ่งออกอ่ะอืม อืม
อ้าวเดี๋ยวลองไปพิจารณากันเดี๋ยวอาจารย์ขอขอเอวังก่อนเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ต้อง
อ่ะ
รีบไปประชุมแล้วอ้าวเดี๋ยวก่อนจะ bye bye นะครับเดี๋ยวอาจารย์ส่งลิงก์ให้แล้วก็
ครับ
เปิดกล้องหน้าก่อนเช็คชื่อถ่ายรูปเช็คชื่อก่อน
โอ้โห
ยังไม่อาบน้ำค่ะ
โอ้ยไม่ได้กินหรอก
นั่นมามาแล้วทุกครั้งเลย
อ้าวเปิดกล้องหน้าถ้าถือว่าขาด
เอาเด้อบ่บ่ได้ออกไปใส่กับบ่ได้ต้องอาบตัว
คนบ่อาบแม่นไผ่นี่บันทิตาวะ
เอ๊ะ เดี๋ยว
อ้าวเปิดกล้องหน้านะครับ
นน นนเอ้ยนัท
อ้าวถ่ายรูปนะครับ
นัทนนทำเอ้ยเดี๋ยว ถือว่าวะ ซื้อเอ้ยบ้านคล้ายๆกับบ้านเฮาของนายเป็นรักอยู่บ้านเฮาบ่วะ
เออ
มันไหนแม่นดอก
อะไรก่อน
ณัฐวัฒน์ปทุมศรี ณัฐวัฒน์
อะไรนะ
เอาเปิดกล้องมาได้ครับ
พงษ์กัญญา
กล้อง
เปิดกล้องหน้าเร็ว
กล้องเขาพังครับ
ถ่ายรูปเช็คชื่อ
กล้องมันลายครับครูครับกล้องกล้องเขาลายครับของเขาทำไม่รู้ว่าเขาทำยังไงกล้องเขากล้องหน้าเขาลายครับ
เออไม่เป็นไรก็เอาเท่าที่ไลน์นั่นแหละ เอาเตรียมตัวครับ ณัฐวัฒน์ปทุมศรีเปิดในเร็วบันทิตา อ้าวเตรียมตัวครับถ่ายรูป
หน้า
อ้าวนิกนิกให้เห็นหน้าหน่อยนิก
หน้า
บ่ยังบ่อาบน้ำแม่อาจารย์
อ้าว
ครับ
หนึ่ง
ใครติดอย่าเล่นครับ
วรนุชอ่ะวรนุชอ่ะคือดำคักแท้ กล้องหน้าไม่ไม่เห็นเลย เอาหนึ่ง
เยี่ยม
วรนุช หายจ้อยเลยนะวรนุชอ่ะดำปึ๊ดเลย เอาถ่ายก่อนแล้วกันเอาหนึ่ง สอง เฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เอานะ
มีคนเข้ามามีคนเข้ามามีคนเข้ามาอีกครับ
เดี๋ยวอาจารย์กดผิดตะกี้ เดี๋ยวไม่มีรูปเลย เอาใหม่บันทิตาน่ะหนู
มันมีคนเข้ามา อีก
หายไปไหนน่ะบันทิตา
อ่ะ
บันทิตา
อีก
อ่าวรนุชมาแล้วบันทิตาหายไปตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เอาพรนิชามาตั้งแต่เมื่อไหร่เร็วเร็วเร็วเอาหนึ่ง
เยี่ยม เยี่ยม
ถ่ายรูปเช็คชื่อนะครับ
เฮ้ย
หนึ่ง สองมีคนเอารูปอาจารย์ไปเอียงข้างนะหนึ่ง สอง
ไว้พ่อ
อ่ะโอเคตามนี้นะครับ อ้าวมีใครซักถามอะไรไหมครับ ก่อนที่
ปิดดาวนอก
จะเอวังด้วยประการราชนิในส่วนของวันนี้
ไม่หาร ครับเสร็จยังครับ
โอเคครับ